มันฮวาเรื่องนี้มีรูปภาพและเสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสำหรับเด็กและเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า สิบสาม ปี ผู้เขียนไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้เกิดความเสื่อมเสียต่อวิชาชีพใดๆ หรือพาดพิงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง และไม่ได้มีเจตนาที่จะชักจูง ชี้นำให้เกิดค่านิยมทางเพศที่ผิดศีลธรรมอันดีงามทางสังคม ผู้เขียนได้แต่งเรื่องนี้ขึ้นมาจากจินตนาการ เป็นรูปภาพงานศิลปะของตนเองเท่านั้น ม่านฮวาเรื่องนี้จึงเหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป คลิปนี้เป็นของช่อง BPZ ช่องจริงมี สอง ช่องนี้เท่านั้น ใช้โลโก้ช่องตัวนี้ เราไม่มีการเผยแพร่คลิปหลายช่องทาง หากพบเห็นคลิปที่อื่นแสดงว่าโดนดูดคลิปไปลง กด report ช่องมันได้เลยทุกคน เที่ยงวันแรกของการปิดเทอมฤดูร้อน โรงเรียนอนุบาล ผมมาคุมต่อแล้วนะครับ ลีซุย ฉันกำลังรอคุณอยู่พอดีเลยจ้าเกิดอะไรขึ้นเหรอครับ คือว่ามีเด็กคนหนึ่งอยากอาสาสมัครในช่วงซัมเมอร์ เขาต้องการเข้ามาช่วยดูแลนะจ้าเขาย้ำอีกด้วยว่าแค่ในช่วงซัมเมอร์นี้ค่ะทำไมเขาถึงได้ตั้งใจมาหาพวกเราล่ะ อาสาสมัครไม่ควรจะไปทำหน้าที่ทำความสะอาดหรือว่าอะไรพวกนั้นเหรอ เอ๊ะ เขาไม่รู้จักเหรอ ดูเหมือนจะเป็นคนรู้จักเลยนะ เขาบอกว่าเขาคิดถึงชั้นเรียนของเรา เพราะว่าคุณเลยนะคะ เป็นไปไม่ได้นะ รู้สึกน่ากลัวจัง คุณรู้ใช่ไหมล่ะคะว่า ช่วงนี้เรามีพนักงานดูแลเด็กไม่เพียงพอ เพราะงั้นทันทีที่เขาติดต่อมาผู้อำนวยการเขาก็ตอบตกลงทันทีเลยละฮะ ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นอาสาสมัคร แต่เขาก็ต้องมีช่วงทดลองงานนะคะ เพราะงั้นโปรดดูแลเขาในช่วงนี้ด้วยค่ะ คุณจำเป็นต้องคาดหวังอะไรกับคนที่เต็มใจมาแบบนั้นด้วยล่ะครับ นี่นายรู้จักที่นี่ได้ยังไงอะไม่สิ นายมาที่นี่ทำไมล่ะ หรือจะเป็นเหตุผลที่เขาพูดก่อนหน้านี้ เกี่ยวกับการชอบฉันจริงๆงั้นเหรอ ใช่แล้วล่ะครับ ทางโรงเรียนให้พวกเราทำกิจกรรมสังคมสงเคราะห์ในช่วงปิดเทอมฤดูร้อนนะครับ มีอะไรน่าแปลกเหรอครับ กิจกรรมสังคมสงเคราะห์งั้นเหรอ ฉันอยากจะรู้ให้มันชัดเจนเลย นี่ แบบนี้มันสมเหตุสมผลไหมพี่รู้ว่านายไม่ได้มีเจตนาดีตั้งแต่เช้าตอนที่พี่ออกจากบ้านแล้วนะลีโอจะยอมรับจริงๆเหรอ ตามแผนตอนนี้เขาน่าจะอยู่กับหลิวแล้วล่ะ ช่วยบอกพี่หน่อยสิว่าทางโรงเรียนของนายเขาทำกิจกรรมทางสังคมแบบไหนฮัลโหลได้ยินพี่ไหมผมสบายดีครับ ก็กิจกรรมแบบที่พี่รู้เมื่อกี้นี้นั่นแหละครับ เออคือว่าที่นี่เขาห้ามโทรในเวลางานไม่ใช่เหรอครับ โอเค งั้นฉันวางสายก่อนแล้วค่อยคุยกันเมื่อถึงบ้านนะเขาทำเหมือนมาเป็นห่วงฉันนายนี่มันชอบขัดจังหวะตลอดเลยฉันจะคอยดูแลนายแบบใกล้ชิดเพราะตอนนี้นายยังอยู่ในช่วงทดลองงานอยู่ถ้ามีปัญหาอะไรฉันจะขอให้ผู้อำนวยการเชิญนายออกไปเลยคุณจะคอยดูแลผมอย่างใกล้ชิดงั้นเหรอผมเองก็จะอยู่เคียงข้างคุณเสมอนะครับผมจะถามคุณทุกคำถามที่ผมมีเลยหมอนี่แยกความดีความชั่วไม่ออกหรือไงเนี่ย ใช่พี่ของฉันได้สงสัยไปแล้วล่ะมันเป็นความผิดของนายทั้งหมดเลย ความลับไม่มีในโลกขึ้นอยู่กับว่าเขาจะรู้ในไม่ช้าก็เร็วแต่ก่อนอื่นอย่าเพิ่งพูดถึงเรื่องอื่นในช่วงเวลานี้เลย จะทำอะไรอีกล่ะ ไม่ต้องกังวลหรอกเราตกลงกันแล้วนี่ว่าจะไปทีละขั้นตอนนะก็ต้องลองกันดูสักหน่อยละ นายรู้เรื่องพวกนี้มาจากไหนกันนะก็ต้องเป็นหนังบางเรื่องที่เป็นหนังเพื่อการศึกษาบางประเภทอย่างแน่นอนไอ้โรคจิตเอ้ยเปลี่ยนผ้าปูที่นอนให้ฉันทีหลังด้วยนะเฮ้ยฉันไม่รู้ฮะว่ารุ่นพี่กับพี่ชายของฉันจะเป็นยังไงบ้างเนี่ยในใจของนายเต็มไปด้วยพี่ชายของนายเลยหรือไงทั้งที่มีจิ้งจอกตัวน้อยแสนน่ารักนอนอยู่ข้างๆนายเนี่ยนะใครบอกให้นายมาบ้านของฉันกันล่ะทำให้ฉันต้องหลอกพี่ชายคราวหน้าต้องไปบ้านนายนะเนื่องจากบ้านของฉันกำลังปรับปรุงเลยมีเสียงดังอยู่ตลอดเวลานะเมื่อทำอะไรเสร็จทุกอย่างแล้วนายค่อยเข้ามาเล่นก็ได้นะอืมอีกไม่นานก็จะเสร็จแล้วล่ะเจ้าลูกหมาตัวน้อยที่รักโถ่เอ้ยไม่น่าให้นายรีบมาหาเลย เอาล่ะลงมาช้าๆทีละคนนะ เขาเป็นที่นิยมในหมู่เด็กๆและมีประสบการณ์มากในการโน้มน้าวพวกเขาไม่น่าแปลกใจเลยที่เอาใจเก่งขนาดเนี้ยผมทำอะไรผิดไปหรือเปล่าครับคุณทำให้ผมรู้สึกกังวลนะ ดูแลส่วนหางของนายหน่อยสิหลี่ซุยหลี่ซุยมานี่สิจ๊ะผู้อำนวยการวันนี้หลงเขาเป็นยังไงบ้างจ๊ะก็ดีอยู่หรอกครับจริงๆแล้วเขาไม่จำเป็นต้องให้ผมดูแลก็ได้นะครับดีแล้วละจ้ะเขาบอกว่าแม่ของเขาเปิดโรงเรียนสอนยิมนาสติกและเขาก็ช่วยดูแลเด็กๆเพราะงั้นเขาจึงมีประสบการณ์มากจ้ะโรงเรียนพละศึกษานี่มันเรื่องบังเอิญไม่ใช่เหรอจ๊ะเรากำลังกังวลเรื่องกิจกรรมนอกหลักสูตรช่วงฤดูร้อนของเราที่ไม่มีทีมนะครับทำไมเขาถึงมาบอกเรื่องนี้ด้วยมันเกี่ยวอะไรกับฉันเนี่ยคงจะดีมากเลยนะถ้าให้หลงช่วยติดต่อให้พวกเธอสองคนรู้จักกันไม่ใช่เหรอเราก็เพียงแค่พาลูกๆของเราไปเยี่ยมชมและเรียนรู้สัมผัสประสบการณ์หลักสูตรต่างๆของพวกเขานะจ๊ะแน่นอนว่าเธอจะได้รับเงินเพิ่มเดี๋ยวก่อนสิครับทำไมผอ.ถึงไม่บอกเขาเองล่ะครับมาบอกผมทำไมล่ะไม่ใช่ว่าเรื่องนี้ท่านผอ.ควรจะไปคุยกับเขาเองไม่ใช่เหรอครับเออฉันจ้างเขาเป็นอาสาสมัครแต่เขากลับทำงานฟรีๆเลยตอนนี้ฉันอยากขอให้เขาช่วยทำอะไรสักอย่างให้หน่อยแต่กลัวว่าเขาจะรู้สึกไม่ดีเอาซะเลยนะสิจ้าตอนนี้พวกเธอสองคนก็รู้จักกันแล้วการพูดคุยก็น่าจะง่ายขึ้นนะจ้าผมไม่ค่อยสนิทกับเขามากหรอกนะครับผอ.ก็แค่จ่ายเงินให้เขาก็จบแล้วไม่ใช่หรือไงเอาละนี่คือสิ่งที่ฉันมอบหมายให้เธอไปลุยโลดครับน่าจะแกล้งทำเป็นบื้อทำไมเล่าได้ยินทั้งหมดแล้วไม่ใช่เหรอคุณมีอะไรจะถามผมงั้นเหรอครับเฮ้ยใครจะไปถามนายกันจับประเด็นสำคัญได้ค่อนข้างดีเลยนี่เออคือว่าผู้อำนวยการโรงเรียนท่านอยากจะร่วมมือกับโรงเรียนพละของนายให้เด็กๆเข้าไปเยี่ยมชมแล้วก็เรียนรู้ที่นั่นน่ะเพราะงั้นมันก็ขึ้นอยู่กับนายว่านายจะหากผมตกลงช่วยคุณคุณสามารถตกลงตามเงื่อนไขข้อหนึ่งของผมได้ไหมล่ะครับฮะนี่นายคิดว่าฉันจะยอมเสียสละตัวเองเพื่องานงั้นเหรอเอ้ยบอกเงื่อนไขของนายมาก่อนสิคุณช่วยลองออกเดทกับผมสักหน่อยได้ไหมครับโอเคตกลงก็ได้เราจะตกลงทำสิ่งนี้เพียงแค่ครั้งเดียวนะฉันไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องทำสิ่งนี้สินะฉันจะไม่คิดมากด้วยตัวอย่างตอนต่อไปพิเศษนักสืบฟรีมอมมี่ใครที่อยากให้เจ๊สานต่อเรื่องนี้ต่อไปเรื่อยๆอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้กับคลิปนี้คนละหนึ่งไลค์เท่านั้นนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราในการทำคลิปเรื่องนี้ต่อๆไปสำหรับวันนี้เจ๊ขอตัวลาไปก่อนนะบุยบุย